Hi แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 35 ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษในช่วงลูปครึ่งแรกของมีนา 64 กันดีกว่าว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะพลังงานจะเป็นยังไงนะคะสำหรับชาวเมษนะ ที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษาใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณเมษนะ ใบแรก 9 ไม้เท้า คุณเมษดูค่อนข้างที่จะ ระวังนะคะ พลังงานค่อนข้างที่จะระวังตัวพอสมควรนะ ในช่วงลูปครึ่งแรกของมีนา เช็คต่อ 7 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ ถ้าคุณเมษบางคนนะ จะเป็นลักษณะพลังงานที่ คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะถอยคนละก้าวนะคะ หรือทบทวนนะคะ ต่างคนต่างไปทบทวนว่าจะเอายังไงกับ relationship นี้นะคะ จะจัดการยังไงกับคนคนนี้นะคะ เช็คต่อ นี่ไง judgment มีการขอโอกาส มีการกลับมาเพื่อบอกคำตอบ มีการคุยการเจรจา เพื่อจะไปต่อหรือหยุด มีการพูดคุยกันในแง่ของจะใครอย่างไรยังไงนะคะ อย่างน้อยสำหรับชาวเมษที่เจอกรณีของการมีมือที่3เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ Knight of Wands คนที่ไม่มีความชัดเจนนี่ไง คุณเมษกำลังจัดการกับคนคนนี้อยู่ คนที่มีพลังงานของความเป็นนินจานะคะ ไม่มีความชัดเจนมามาไปไปหายหายมีวิชาหายตัวได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแม่มดก็มองว่าอะไรที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามนะคะ และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ 7 เหรียญมาแล้วนะจ๊ะ คุณน่าจะคิดเรื่องคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งนะคะ ทบทวนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า จะ ไปต่อจะหยุดไหวไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวจะเคลียร์อะไรอย่างนี้สำหรับนิสัยแบบนี้นะคะ เช็คต่อ The World มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง Page of Cups คุณดีลกับคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะจ๊ะ 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ พูดอย่างทำอย่าง ไม่ค่อยจะมีสัจจะวาจานะจ๊ะ เป็นคนลักษณะที่ไม่ยอมโต หรือดีลกับคนที่มีอายุน้อยกว่าเด็กกว่า แล้วก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่อยากที่จะ อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ เพราะว่า เขาอาจจะทำผิดเรื่องเดิมๆมามากนะคะ Ace of Swords เป็นการ ยื่นคำขาดแล้วล่ะว่าถ้าผิด คราวนี้ คงจบ อย่าให้เจออีกครั้ง หรือถ้าปรับปรุงตรงนี้ไม่ได้ก็ convert นะจ๊ะ แยกย้ายสลายตัวนะคะ พลังงานดูเหนื่อยนะคะ ดูค่อนข้างที่จะไม่ เอาชีวิตฝากไว้ด้วยไม่ได้อะกับคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสองหรือชาวเมษที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เอาล่ะ ขออีกสักใบแล้วกัน Chariot สำหรับชาวเมษที่ต้องการการอธิบายหรือต้องการคำปรึกษา ไม่ใช่คำปรึกษาต้องการคำตอบมากกว่านะคะ ถ้าในกรณีที่ สงสัยอะไรยังไงโทรมาหาแม่มดในไลฟ์ได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกวันที่ 10 และ 25 ของทุกเดือนนะคะ จะมีการไลฟ์สดเพื่อให้คำปรึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการที่คุณเมธหาคำตอบ กรณีของคนคนนี้ไม่ได้นะคะ ว่าจะจัดการกับเขายังไง แต่จะมีพลังงานของการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจานะคะ และอย่างน้อยพลังงานของการกลับมาขอโอกาสนะคะ และเป็นคนที่คุณเมธเคยบล็อกด้วยซ้ำบางทีนะคะ เคยบล็อก เคยไม่เอาแล้ว เคย และไม่คิดว่าเขาจะกลับมาด้วยถ้าในเคสคุณเมธบางคนนะ ไม่คิดว่าเขาจะกลับมาด้วยซ้ำนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้เมซี่ต่อดีกว่า สู้ๆนะคะ แม่มดมองว่าถ้าเราเคารพตัวเองนะ ไม่มีอะไรยากนะคะ Ace of Coins มีการเริ่มต้น นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างสำหรับชาวเมษนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของ การลงทุนนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงลูปมีนานี้นะคะ Nine of Arrows อันนี้คือ9ดาบนะคะ หรืออาจจะมีการกลับมาของใครบางคนที่เคยมีประเด็นมี issue กันไปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเมื่อไหร่นะคะ ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว หรือเดือนที่แล้วนะคะ ได้หมดนะคะ แล้วก็การกลับมาของคนคนนี้นะคะ อาจจะมาพูดขอโอกาสหรืออะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณเมษรู้สึกเครียดนะคะ และในทางกลับกัน ถ้าในกรณีที่คุณแม่จะลงทุนเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงาน เรื่องของ ใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเงินนะคะ ที่เกี่ยวข้อง กับ มีความเสี่ยงนะคะ ก็คงจะต้องมีความเครียดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ Justice สำหรับพลังงานถ้ามองในแง่ของ relationship เท่านั้นนะคะ จะเป็นลักษณะของการที่ต้องคิดพิจารณาเรื่องคนคนนี้พอสมควรนะคะ ว่าจะให้โอกาสหรือไม่จะไปต่อหรือหยุด ว่าจะคุยจะเคลียร์จะเจรจากับเขายังไง เพราะดูทรงว่า มีคนที่มา ทำให้คุณแม่ต้องปวดหัวแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแม่รู้สึกว่า เครียดขึ้นมาทีเดียวเชียวนะคะเขาเรียกว่างานเข้านะจ๊ะ เอาล่ะ ขยายถามจากจักรวาลให้เมซี่ต่อว่า จักรวาลมีอะไรอยากบอกชาวเมษนะคะ ใบแรก Express your love มีการคุย มีการเคลียร์ มีการเจรจาแน่นอนนะคะ มีการพูดคุยอะไรบางอย่าง เขาอาจจะกลับมาพูดคุยกับคุณเมษก็ได้นะคะ อาจจะมีการบล็อกไปแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ อาจจะมีการกลับมาของใครบางคนนะ เพื่อที่จะพูดอะไรบางอย่างนะคะ โอเค romantic feeling เขาอาจจะกลับมาแล้วบอกความรู้สึกของเขาในส่วนลึกก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายที่คุณเมธ คือคุณแม่อาจจะคิดว่าอาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว อาจจะไม่ได้มีการโอกาสที่จะพูดคุยอะไรกันแล้ว เพราะมีการบล็อก เพราะมีการตัดขาด เพราะมีอะไรที่เด็ดขาดไปก่อนหน้านี้ แต่ในทางกลับกันกลับเกิดเรื่องนี้ขึ้นในลูป มีนานี้นะคะ ซึ่งกำลังจะเข้า ลัคนาราศีเมษเต็มตัวในช่วงปลายเดือนนี้ 21 มีนานะคะ เพราะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของวงล้อของพลังงานนะคะ separation นะคะ คุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้นะคะน่าจะอยู่ในลักษณะของการแยกนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะบางคู่อาจจะคุยแล้วแยก บางคู่อาจจะแยกไปแล้วกลับมาคุยนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณเมษมีเรื่องต้องตัดสินใจ ต้องคิดพิจารณาในลูป EP 35 นี้แน่นอนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ ขอบคุณ 87,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณ 9,200 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มเป็นขโยงเลยใน EP 34.1 ที่ผ่านมา ที่เขียนให้แม่มดในเพจนะคะ ลองเข้าไปอ่านกันดูได้นะจ๊ะ แม่มดขอบคุณในพลังงานที่ส่งมาเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ถ้าใครอยากจะ ให้แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดนะคะ ของคนคนนี้ที่กลับมา หรือชาวสองที่ดีลกับชาวเมษอยู่ อยากรู้พลังงานด้านมืดของเขานะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ ติดต่อผ่าน inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ID Line ด้านบนนี้นะจ๊ะ นะแม่มดใช้ รูปเท่านั้นไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดซาร่าให้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับนี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่มด เยอะแยะหลายร้อยรีวิวในเพจนะคะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกเมซี่ที่ มีคนคุยแล้วก็ดูจะ อยู่ใน relationship ที่ค่อนข้างจะเครียด เพราะคุณแม่อึดอัดใจเรื่องคนคนนี้ เขาต้องเคยทำอะไรให้คุณแม่รู้สึกผิดหวังนะคะ เสียใจในอดีต หรือ มีการแตกหักกันในอดีตที่ผ่านมานะคะ อย่างที่บอกอดีตก็คือก่อนหน้านี้ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้นะจ๊ะ สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว แล้วมันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเจ็บปวดระหว่างคุณเมษกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ ครุ่นคิดพิจารณาแน่นอนสำหรับชาวเมษที่มี relationship หรือมีคนคุยอยู่นะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานรวมๆของเมซี่นะจ๊ะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดพลังงานของชาวเมษที่เป็นโสดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่โสดนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มีนาถึง 19 เมษาเรามาเปิดพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะว่าคุณจะเจออะไรบ้างในช่วงลูปครึ่งแรกของมีนา 64 นี้นะคะ แล้วก็ ใกล้ที่จะถึงช่วง birthday ของคุณคุณแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณแม่ที่โสดนะคะ The Hierophant คือก่อนหน้าที่แม่มดบอกว่าคุณมีปัญหากันนะแน่นอนมันต้องเป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีพลังงานของการที่คบมากกว่าหนึ่งคนความไม่ชัดเจนที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดได้ Hierophant แสดงว่าคุณอาจจะหันหลังให้กับใครบางคนที่ไม่ได้มีคุณเมษแค่คนเดียวนะคะ Page of Cups คนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะซึ่งคุณได้เหมือนกันหนึ่งคู่มาแล้วนะคะพลังงานไม่เคยโกหกแม่มดเลยนะอะ คุณได้ Page of Cups นี่คือพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณนะคะที่คุณดื้อด้วยนะเด็กเลี้ยงแกะบ้างล่ะคนที่ไม่รู้จักโตคนที่ไม่มีสัจจะวาจาคนที่วาจาแบบเหมือนลมนะคะเอาอะไรไม่ได้นะ8เหรียญคุณแม่ได้เหมือนกันอีกแล้วนะคุณได้8เหรียญเป็นคนเก่าๆแน่นอนนะคะและเป็นคนที่ทำให้เครียดด้วยนะ2คู่นะคะสำหรับ Page of Cups แล้วก็8เหรียญนะจ๊ะ นี่คือพลังงานที่ เป็นการโชว์ว่าพลังงานจะค่อนข้างที่จะ มาลูปนี้จริงๆนะคะเป็นเรื่องของการ คิดเรื่องของคนเก่าๆนะคะคุณแม่เป็นคนเก่าของเขาเขาเป็นคนเก่าๆของคุณแม่นะจ๊ะเอาล่ะ The Moon มาเครียดไหมล่ะ ออกเทาๆนะโทนสำหรับ มีนาครึ่งแรกนี้นะคะ King of Cups ที่ผ่านมาคุณเมษน่าจะเจอแต่คนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ในแง่ของการนำมาเป็น คู่นะคะ เช่นเจ้าชู้ไม่มีความรับผิดชอบนะคะThe Empress เดี๋ยวแม่มดขอเปิดต่อแล้วกันนะ คนโสดมี The Empress 7ไม้เท้า คนที่คุณเคยบล็อก คุณแม่หลายๆคนอาจจะเครียดวิตกคิดเยอะคิดหนักคิดมากนะคะมีอาการดิ่งดาวพอสมควรจากการบล็อกใครบางคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กพลังงานของความเจ้าชู้พลังงานของอะไรที่รักซ้อนนะคะหรือมีมือที่สามนะคะความไม่ชัดเจนนะ นี่ไง สามไม้เท้ามีมากกว่า2คนในความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้คุณแม่ที่โสดเจอสิ่งนี้มา7ดาบ คนที่ลับหลังใครบางคนมาคุยกับคุณเมธนะคะหรือคุณแม่เป็นคนทำซะเองลับหลังใครบางคนไปคุยกับเขานะคะ มาแล้ว6ถ้วย มีการมาของใครบางคนจริงๆ คุณแม่เจอพลังงานแบบนี้อีกแล้วนะมีการกลับมาของใครบางคนมีการมาพูดอะไรหรือได้ยินข่าวใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆนะคะ มีการรับรู้ข่าวสารของใครบางคนนะ และแน่นอนเป็นคนเก่าๆ ซึ่งคนเก่าๆนี้แม่มดถือว่าเป็นคนในอดีตชาติก็เก่าได้นะจ๊ะ มีการมาของใครบางคนจริงๆ เป็นการกลับมาทักทายเหรอ Four of Coins และน่าจะเป็นคนที่คุณแม่คิดถึง นะคะ คิดถึงเขาอยู่ นะคะ เป็นคนที่เคยรัก เคยเป็นที่รักนะคะ เคยคุย เคยจะคบ ดูเหมือน หรือคบไปแล้วแต่ไม่ชัดเจนนะคะ Queen of Cups พลังงานคนโสดค่อนข้างโสดทีเดียวนะจ๊ะ โสดจริงจังนะจ๊ะในแง่ของว่า อาจจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลย เพราะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ฤกษ์ได้ยามที่จะจัดการใครบางคนที่ไม่มีความชัดเจนนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและจะต้องมาในเวลาที่ใช่ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะ โทรถามแม่มดในวันที่ 10 และ 25 ของเดือนจะมีการไลฟ์สดนะคะ ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube แม่มดSARAHนะคะ Release your ex จักรวาลบอกให้คุณเอาคนเก่าๆไปจากหัวซะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกแหละ คุณเมธเครียดเรื่องคนเนี้ยนะคะ separation คุณได้ separation เหมือนกันเห็นไหม พลังงานไม่เคยโกหกนะคะ คุณได้เหมือนกัน3คู่แล้วนะ จักรวาลบอกให้คุณ love yourself first รักตัวเองให้มากนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมันจะไม่ เขาเรียกอะไร มันจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะในการที่จะเคลียร์คนที่ไม่มีคุณภาพออกไป ซึ่งแม่มดบอกได้เลยว่าเวลาที่เรารักตัวเองนะ ทุกอย่างจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะคะ ในแง่ของการเห็นคุณค่าในตัวเอง เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเรานะคะ แล้วก็แม่มดมองว่าใครที่ไม่เห็นคุณค่าของเราไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่า บางทีเขากับเราอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคู่ควร นะคะ เอาล่ะ ขอบคุณ 87,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 8,900 เอ้ยขอบคุณ 9,200 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกรีวิว แม่นวัวตายควายล้ม มากมายใน EP 34.1 ที่ผ่านมาขอบคุณที่ไว้วางใจแม่มดมาปรึกษาแม่มดSARAHนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะ ขอบคุณที่ติดตามไลฟ์กันนะสำหรับใครที่อยากรู้พลังงานด้านมืดของคนคนนี้นะคะ ในกรณีที่มีใครบางคนกลับมานะ หรือมีการได้ยินข่าวของใครบางคน หรือมีสารจากใครบางคนมาถึงนะคะ ว่าเจตนาเขาด้านมืดคิดยังไง หรือชาวส่องที่ดีลกับชาวเมษอยู่ อยากรู้ว่าชาวเมษคิดยังไงกับคุณนะ ส่งรูปนะคะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปแม่มดใช้รูปเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่นเลยนะ แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ติดต่อผ่าน inbox มาใน หรือ ID Line มาก็ได้นะคะ 2 ช่องทางนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดซาร่านะคะ ซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้รีวิวแม่ได้หลายร้อยรีวิวแล้วในเพจลองเข้าไปอ่านกันดูนะ เอาล่ะ เป็นเรื่องของรักซ้อนก่อนหน้านี้แน่นอนแล้วล่ะนะ ทีนี้ว่าที่แม่มดพูดตรงนี้ก็คือว่าเป็นลักษณะของการทำผิดเรื่องเดิมๆ หรือมีความไม่ชัดเจนก็คือการมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ หรือการคบซ้อนหรือมีพันธภาระก็ได้ และ คุณเมษเดินออกมาจากอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ ถูกต้องไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ clean and clear นะคะ จากวานให้คุณ love yourself and release your ex มันมีการแยกจากกันแน่นอนนะคะ separation จากคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ ไม่มีสัจจะวาจานะ พูดอย่างทำอย่างคิดอย่างนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงเราเจอกันไลฟ์วันที่ 10 มีนานี้นะคะ 2 ทุ่มตรงนะจ๊ะ See you นะ เมซี่ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย